ห้า เครื่องประดับที่ทำให้คุณดูเป็นผู้หญิงพรีเมียม ผู้หญิงหลาย ๆ คนอยากจะ up look ของตัวเองให้ดูพรีเมียมมากขึ้น บางคนก็สับสนว่าฉันจะทำยังไงกับมันดี ฉันจะต้องไปซื้อเสื้อผ้าแพง ๆ ฉันจะต้องซื้อของแบรนด์เนม เป็นทางเลือกเดียวอย่างนั้นหรอ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลย คุณสามารถใช้วิธีการเพิ่มเติมเครื่องประดับเข้าไปในเครื่องแต่งกายของคุณ วันนี้ครูเคทเลยอยากจะนำห้าเครื่องประดับที่จะสามารถทำให้ลุคของคุณนั้นดูอัปเกรดมากขึ้น เครื่องประดับที่หนึ่งเลยคือ การใช้ผ้าพันคอในต่างประเทศนะ โดยเฉพาะฝั่งยุโรปนะเขาจะชอบกันมาก ๆ เลยที่จะใช้ผ้าพันคอเข้ามาในการแต่งตัว แค่คุณใส่เสื้อยืดตัวเดียวธรรมดาเนี่ย คุณก็เอาผ้าพันคอผืนเล็ก ๆ มาพันมาผูก มันก็จะทำให้ลุคของคุณนั้นดูพรีเมียม แต่ที่สำคัญนะ คุณจะต้องเลือกผ้าของผ้าพันคอ ผ้าที่ใช้สำหรับทำผ้าพันคอ และนำมาเป็นเครื่องประดับในเครื่องแต่งกายเนี่ย ก็อาจจะมีไม่เยอะนะครูเคทแนะนำแค่ผ้าไหมกับผ้าซาตินเท่านั้น เพราะถ้าคุณไปใส่เป็นผ้าไหมพรมหรือผ้าขนสัตว์เนี่ยมันจะไม่เหมาะเลย ผ้าชนิดพวกนั้นมันสำหรับไว้กันอุ่น แต่ถ้าผ้าพันคอที่ไว้ทำเครื่องประดับผ้าไหมกับซาตินเนี่ยจะตอบโจทย์และเลือกโทนสีที่เข้ากับชุดของคุณ ไม่ใช่สีอะไรก็ได้ ถ้าชุดของคุณเป็นโทนสีเรียบๆเป็นสี neutral ผ้าพันคอก็อาจจะมีสีสันมีลวดลายบ้าง ก็ทำให้ลุคของคุณนั้นดูพรีเมียมได้ เครื่องประดับที่ สอง คือเข็มกลัด คุณสามารถนำมาติดไว้ตรงปกเสื้อแบบนี้ก็ได้ หรือใส่เป็นเสื้อยืดใส่เป็นเสื้อเชิ้ตก็สามารถติดเข็มกลัดได้ Luxury Brand หรือแบรนด์ High End เนี่ยเขาก็ทำเข็มกลัดออกมาเยอะแยะมากมายนะ แต่ว่าถ้าคุณยังไม่มีกำลังที่จะ support ราคาแบบนั้น มันก็มีเข็มกลัดของแบรนด์ทั่วๆไป แต่คุณก็ต้องเลือกให้มันดูดีนะ อย่าไปเลือกที่มันดูฉูดฉาดมากเกินไป หรือดูไม่แพง การเลือกซื้อเข็มกลัดแล้วเอามาติดบนเสื้อผ้าเนี่ยมันจะทำให้ลุคของคุณนั้นดูดีมากๆเลย เครื่องประดับที่ สาม คือนาฬิกา ก่อนอื่นครูเคทต้องบอกก่อนนะว่านาฬิกาเนี่ยแบ่งเป็น สอง แบบคือ stylish กับ functional watch stylish watch ก็คือนาฬิกาที่ทำให้คุณนั้นดูมีสไตล์ แต่งแล้วดูเก๋ๆ ดูเท่ๆ เข้ากับลุคของคุณ แต่ functional watch ก็เช่น Apple Watch ที่ไว้จับเวลาหรือไว้สำหรับออกกำลังกายพวกนี้ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเลือกนาฬิกาเนี่ยอย่าเลือกเรือนใหญ่เกินไป ให้เลือกเป็นเรือนเล็กๆ อาจจะเป็นสายหนังหรือสายเหล็ก สายทอง สายเงิน การเลือกใส่นาฬิกาเนี่ยมันมีผลกับบุคลิกภาพของคุณมากๆเลย เครื่องประดับที่ สี่ คือกระเป๋าถือ ผู้หญิงหลาย ๆ คนเนี่ยเข้าใจว่าจะต้องถือกระเป๋าที่มีโลโก้ของแบรนด์เท่านั้นที่จะทำให้คุณดูพรีเมียม แต่ความจริงมันไม่ใช่เลย การเลือกซื้อกระเป๋าเนี่ยสิ่งที่สำคัญให้คุณจำให้ดีเลยคือ วัสดุรูปทรงกระเป๋าและดีไซน์ นี่คือหลักสำคัญ เพราะว่าการที่คุณแต่งตัวสไตล์เรียบๆ อย่างครูเคทเนี่ยสไตล์มินิมอลครูเคทจะเลือกรูปทรงกระเป๋าแล้วก็วัสดุของกระเป๋านี่เป็นหลัก เพราะฉะนั้นการที่คุณถือกระเป๋าเนี่ยมันไม่จำเป็นนะ จะต้องมีโลโก้ของ Luxury Brand ใหญ่ๆหรือเเยอะๆ แล้วจะทำให้คุณดูดี เครื่องประดับชิ้นที่ ห้า คือพวกจิวเวลรี่ การที่คุณใส่จิวเวลรี่เข้าไปในเครื่องแต่งกาย อย่าใส่ใหญ่มากหรือที่มันดูเป็นของปลอม ถ้าคุณจะเลือกใส่ทองก็อยากให้เลือกเป็นทองจริง ทองคำขาว เป็นมุก หรือเป็นเพชรอันเล็กๆ เครื่องประดับเหล่านี้จะทำให้คุณดูพรีเมียม เพราะฉะนั้นการเลือกเครื่องประดับเนี่ยสำคัญมากๆ ผู้หญิงที่สวยสง่าหรือเขาเรียกว่า elegant woman เนี่ยนะ หลายๆ คนคงคิดว่าจะต้องใช้เงินเยอะๆ แต่จริงๆ แล้วที่ต่างประเทศนะเขามีหลักสูตรสอนเลยนะ elegant woman school เนี่ยเขาบอกเลยนะว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่ดูสวยสง่าเนี่ยมันออกมาจากความคิด มันออกมาจากภายในของคุณ การที่คุณแต่งตัวแล้วคุณจะดูดีขึ้นดูแพงขึ้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถออกมาจาก mindset ออกมาจากความคิดที่ฉลาดของคุณได้